ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ใน รายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินฮายาเตะนะคะ ซึ่งสกินนี้นะคะเป็นสกินระดับ Mythical นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการ spoil เอ้ยไม่ใช่ spoil ดีรีวิวกิจกรรมแล้วก็ท้ายคลิปนะคะ มีบอกราคาคูปองสำหรับสกินตัวฮายาเตะด้วยนะคะ สกินนี้ก็จะเป็นสกินแชงกิล่า Origin นะคะ เป็นสกินที่นานๆกลับมาทีคือเราก็ไม่รู้นะมันเป็นสกินใหม่ไหม แต่เป็นอีกหนึ่งสกินเลยนะคะ ของตัวฮายาเตะที่อลังการงานสร้างมากๆนะคะสำหรับสกินนี้นะก็เตรียมคูปองกันไว้ให้พร้อมนะคะ พร้อมแล้วก็ไป รับชมกิจกรรมกันเลยดีกว่านะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สำหรับกิจกรรมตัวฮายาเตะนะคะ ทุกคนคลิกเข้ามาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ แล้วก็กดมาตรงรูปรถเข็นนะคะ ก็จะเจอกับเทพผู้สร้างแชงกิล่านะคะ คือถ้าถามว่าทำไมพูดไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปถอนฟันคุดมานะคะ ทุกคน <laughs> อย่าว่าเราเลยนะ ถ้าเราแบบออกเสียงอะไรผิดเพี้ยนนะคะ มาทุกคนกิจกรรมนะคะก็ตั้งแต่วันที่ 28 นะคะ 28 ก็คือเดือนนี้แล้วแหละ น่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่ๆเกือบกิจกรรมหนึ่งนะคะ ของสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วแหละ แล้วก็ถึงวันที่ 19 นะคะ 19 กรกฎาคมนะคะทุกคน เราสังเกตดูข้างบนนะ แต่ในรูปมันบอก 18 อะไรกันแน่นี่ อะไรกันครับเนี่ย หรือเขาใส่ผิดหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดคลิกไปเลยนะคะทุกคน เราก็เลือกของรางวัลก่อนนะ คือมันเป็นสกินที่อลังการมากอะทุกคนของตัวฮายาเตะ มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากิจกรรมนะคะ ให้สุ่มเป็นเพชรมานะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายวิธีการเล่นกิจกรรมกันก่อนนะคะ มาเดี๋ยวกดนี่ เมื่อเข้าถึงกิจกรรมก็เลือกรางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็ ให้เราเนี่ยจะมีสุ่มเพชรนะว่า หลังจากเลือกรางวัลแล้วตึ๊ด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  อธิบายอย่างนี้มันจะงงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะอธิบายเป็น part นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าท่านผู้ชมขี้เกียจอ่านนะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกฎกติกาก่อนนะคะ มีเพชรแล้วก็จะเป็น โอกาสในการรับเพชรสีเดียวกันนะคะจากการสุ่มจะมีดังนี้นะ ก็จะมี1ดวง90 4ดวงอะไรประมาณนี้ไล่ๆไปนะ ซึ่งวิธีการสุ่มนะคะ ทุกคนสังเกตตรงฝั่งกระดานตรงนี้นะคะ จะมีเพชรนะคะ จะมีเป็น สีม่วง สีส้ม สีฟ้านะคะ สีเขียว สีแดงประมาณนี้ คือมันจะให้เราสุ่มก่อน ซึ่ง ถ้าสมมติว่าเราได้สีแดงนะคะ เราก็จะได้มา3ดาวนะคะ ตรงนี้นะ ดาวที่แบบมันหมุน วงข้างนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็แล้วแต่นะว่าสีนี้นะคะ เราจะได้กี่ดาว แต่เราต้องได้ สีเหมือนกันนะ ถ้าเราได้สีเหมือนกันเนี่ย มันก็จะได้เป็นแบบ ดาวมันก็จะเพิ่มไปนะคะ ซึ่งวิธี รู้นะคะว่าเราจะต้องใช้กี่ดาวฮายาเตะนะคะ ใช้ทั้งหมด9ดาวเพื่อแลกรางวัล ซึ่งเราต้องเก็บสะสมดาวนะคะ ซึ่งไอ้ดาวเนี่ยมันก็จะเป็นรูปเป็นแบบ สี่เหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยมดิ เป็นแบบสามเหลี่ยมหน้าจั่วอะไร สามเหลี่ยมหน้าจั่วแบบ กี่เหลี่ยมวะ1 2 3 6เหลี่ยมนะคะทุกคนอันนั้นแหละ ซึ่งเราต้องใช้ทั้งหมด9ดาวนะคะในการแลกนะ แล้วก็ถ้าเป็น8ดาวเนี่ยก็จะเป็น skin พวก skin ultimate นะ แล้วก็7ดาวก็น่าจะเป็น skin limited ส้มนะคะ แล้วก็6ดาว เป็น limit legend ส้มนะคะ แล้วก็5ดาวเป็นฮีโร่นะคะ แล้วก็4ดาวน่าจะเป็น skin ระดับ heroic นะ ที่เหลือก็จะเป็นคัมภีร์แล้วก็เพชรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแลกหินสีรุ้ง ถามว่าแลกหินสีรุ้งคืออะไรนะ เดี๋ยวจะอธิบายนะคะ เดี๋ยวลองสุ่มไปก่อนนะ ครั้งแรกมันจะลด เรามาดูกันว่าเราจะได้สีอะไรแล้วเราก็จะได้กี่ดาวนะ ตันตันตันแต่ได้สีฟ้า1ดาวได้คัมภีร์ขั้นสูงนะคะ แล้วก็ ถ้าจะมีเนี่ย จะมีแบบ อัญเชิญป้องกัน ถ้าเราอัญเชิญป้องกันนะคะ เราก็จะได้เป็น แบบเราก็จะไม่เสียดาวเดี๋ยวเราจะลองอัญเชิญแบบปกติให้ท่านผู้ชมดูนะ กดไม่แสดงอีกยืนยันไป ลองอัญเชิญแบบปกตินะคะ จะได้เป็นอะไรนะ เฮ้ย ได้ เฮ้ยทำไมได้นี่ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสีฟ้าและ1ดาว ตอนนี้นะคะ เมื่อกี้คือมันได้สีเดียวกันใช่ไหม เราก็ได้มา2ดาวแล้ว แต่ถ้าเราอัญเชิญแบบ ป้องกันนะคะ ทุกคน ก็คือมันจะไม่เสียดาว2ดาวที่เราเหลือ ที่เราสุ่มตรงนี้มานะ เก็ตไหม แบบถ้าเราก็จะไม่เสียดาว แต่ถ้าเราแบบได้ดาวคนละสีอะไรเงี้ย มันก็จะเสียไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองแลก ของรางวัลนะ ไม่รู้ท่านผู้ชมเข้าใจไหมอ่ะ เราก็ อธิบายให้ได้แค่นี้นะคะแล้วพอเราแลกของรางวัลมาแล้วนะ เราก็จะได้เป็นหินสีรุ้งมา ซึ่งหินสีรุ้งนะคะ สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะคะ ขั้นต่ำ20นะ เผื่อแบบใครได้หินสีรุ้งเยอะจะแลกเป็นฮีโร่หรือว่า skin ก็ได้ สำหรับหินสีรุ้งนะคะ มันเหมาะสำหรับแบบว่า คนที่อยากเปลี่ยนสีเป็นเพชรแดงอะไรประมาณนี้นะ อ่านตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะทุกคนเนี่ย พอเราเนี่ยเราก็จะได้เพชรมาแล้ว แล้วถ้าเราอัญเชิญล้มเหลวนะคะ เราก็จะเสียแบบ อันเก่าที่เราอัญเชิญมาเลยอะแบบว่าสมมติว่าท่านผู้ชมอัญเชิญแล้วได้เพชรแดง3ดาวแล้วถ้าไปกดอีกรอบนะคะ เป็นอัญเชิญแบบว่าไม่ได้ป้องกันนะแล้วได้เป็นเพชรสีฟ้าอย่างเงี้ยก็คือเสียดาวไปเลยแล้วเราก็ต้องสุ่มใหม่ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอัญเชิญป้องกันมันก็จะป้องกันของเดิมเราไว้นะถ้าเราแบบอัญเชิญแล้วมัน ล้มเหลวประมาณนี้เราก็จะเอาเพชรเนี่ยนะคะหินเพชรเนี่ยมาแลกเป็น skin หรือว่าจะแลกเป็นพวก คัมภีร์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในระหว่างการเล่นนะคะ ผู้เล่นมีโอกาสได้รับการปิดเพชรประจำตัวนะ ก็อ๋อนี่นะมันก็จะขึ้นว่าระหว่างการสุ่มนะคะ ผู้เล่นมีโอกาสการสุ่มแบบการันตีดาวได้อีกกี่ครั้งกี่ครั้งประมาณนี้ของรางวัลนะคะ น่าจะเข้าตรงกล่องจดหมายประมาณนี้นะคะสำหรับ ราคา skin นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4,000 ถึง 4,500 นะคะ ประมาณนี้ราคา skin นะคะ ไม่เกิน 4,500 แน่นอนแต่เริ่มต้นขั้นต่ำที่ 4,000 นะคะ ทุกคนสำหรับ skin Mythical ของตัวฮายาเตะนะคะ หรือว่าใครไปสุ่มแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันนะว่า ราคากี่คูปองนะคะสำหรับสกินฮายาเตะสกินนี้นะคะ แต่เราให้ 4,000 ถึง 4,500 ไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา รับของรางวัลกันก่อนนะคะ ของรางวัลที่ สุ่มไปเมื่อกี้นะ กดไปเลยนี่นะคะของรางวัลที่เสียไปประมาณ 10 คูปอง 10 คูปองนะคะ จนมากนะคะ ช่วงนี้คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากใครชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย